สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทริปวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่ของ เครื่องมือช่างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ชุดยึดนะครับใบหินเจียนะครับ ตัวเป็นอุปกรณ์ใบหินเจียนะครับ มาเป็นคู่อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ขนาดแท่นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 30 มิลนะครับ ก็ประมาณ 1 นิ้วนิดๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมราคาคู่ละ 40 บาทนะครับ ราคาคู่ละ 40 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ผมตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็เลยมารีวิวกันนะครับ ผมก็สนใจนะครับ ก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับผม หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผม ย้ำนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ได้กับหินเจียทั่วไปนะครับ ที่ขนาดเท่านี้นะครับ ก็ใช้กันได้หลากหลายยี่ห้อนะครับ เพราะช่วงนี้หินเจียออกมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เราก็ไม่สามารถระบุได้ว่าใช้กับยี่ห้อไหนได้บ้างนะครับ ผมก็วัดขนาดให้ใกล้เคียงนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับ ก็ใช้กันได้เลยนะครับ ก็โอเคครับผม ทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ อุปกรณ์ยึดใบหินเจียนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ